ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ part ที่สามเนาะ คือเรื่องเมทริกซ์ม ห้าเทอมหนึ่งเหมือนเดิมนะครับและต้องขอบคุณไปยัง rathcenter dot com นะครับ เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ มาดูครับหัวข้อนี้เมทริกซ์คูณเมทริกซ์เนาะ เขาบอกว่าหัวข้อที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้พูดไปแล้วว่าเมทริกซ์เป็นยังไงเนาะ มิติหายังไงเนาะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงการคูณเมทริกซ์กันบ้างแหละ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปอย่างนี้ สมมุติว่าครูมีสอง สาม สี่ ห้า ครูเอาเลขสองที่เป็นค่าคงที่มาคูณ หนูทำยังไงนะ ใช่ไหม ง่ายเลย เอาสองกระจายคูณหมดได้เลย สี่ สองคูณสามได้หก สองคูณสี่ได้แปด ได้สองคูณห้าก็ได้สิบ ได้สี่ หก แปด สิบ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้สังเกตไหมนี่ เราจะเอาเมทริกซ์มาคูณกันเองแหละ มาดูกันว่าทำยังไง เวลาคูณเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาตำแหน่งเดียวกันมาคูณกันได้แปดอย่างนี้เอาสามคูณสามได้เก้าอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่การคูณเมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์ แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ อย่างที่เขาบอก คือต้องพิจารณาว่าเมทริกซ์ที่กำหนดให้เนี่ยเขาคูณกันได้ไหมนะครับ เขาบอกว่าเมทริกซ์ที่จะคูณกันได้ก็ก็ต่อเมื่อตัวหลังของมิติหน้าเหมือนกับตัวหน้าของมิติหลัง ได้โปรดอย่าเพิ่งงง อ่ะ มาดูตรงนี้ก้อนใหญ่ๆตรงนี้นะครับ นักเรียนดูนะ ครูบอกแล้วใช่ไหมฮะที่แล้วเนี่ย เมทริกซ์ที่มันมีสองแถวนะครับแล้วก็มีสามหลักเนี่ย ถ้าเขียนเป็นจุดๆ มันก็จะได้แบบนี้หกตัวนะ สองแถวสามหลักนะครับ เขาเรียกว่ามิติสองคูณสามใช่ไหม พูดง่ายๆคือ นึกถึงรถไฟ ตัวหน้าเนี่ย มันจะมีเมทริกซ์หน้ากับเมทริกซ์หลังคูณกัน ตัวหน้าก็จะมีนะแถวคูณหลัก ตัวหลังก็จะมีแถวคูณหลัก เป็นมิติของใครของมัน ใช่ไหมครับ นึกถึงรถไฟ ขบวนที่หนึ่งขบวนที่ขบวนที่สองเวลามันต่อกันเนี่ย มันต้องต่อด้วยโบกี้ตรงนี้ถูกปะจำง่ายๆ รถไฟโบกี้หลังของอันหน้าเนี่ยกับไอ้ตัวเชื่อมอ่ะ มันต้องเหมือนกัน มันถึงจะคูณกันได้ อย่างเงี้ยสามเหมือนกับสามเนี่ยคูณกันได้ นึกนึกภาพรถไฟจะต่อกันอ่ะ ถ้าสองไปต่อสามอย่างเงี้ย มันคนละโบกี้กัน คูณกันไม่ได้นะครับสามเหมือนสองไหม ไม่เหมือนคูณไม่ได้สองเหมือนสามไหม ไม่เหมือนคูณกันไม่ได้เอามาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เราดูนะหนึ่งคูณกับหนึ่งอย่างเงี้ยโบกี้ต่อกันเหมือนกันคูณกันได้ และข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งดูนะสามต่อสามคูณได้ ทีนี้นะดูนะโบกี้หน้าเป็นสีเทาโบกี้หลังเป็นสีเหลืองหนูนึกภาพตามตัวเชื่อมเป็นหนึ่งกับหนึ่งคูณกันได้ปุ๊บ มิติออกมาเป็นสามคูณสองด้วย เห็นปะดูข้อสังเกตก่อน ดูข้อสังเกตก่อน อีกทีนะโบกี้ที่เชื่อมคือเลขสามใช่ปะอันนี้คูณกันได้แน่ๆ ปลายทางออกมาเป็นเลขสอง สุดท้ายเป็นสามคูณสองเห็นปะอ่ะยังไม่ชัด สองตัวล่างนี้ก็คูณกันได้เพราะว่าไอ้ตัวเชื่อมเนี่ยมันเหมือนกันเห็นปะมันเหมือนกัน ทีนี้ดูมิตินิดนึง ถ้าข้างหน้าเป็นหนึ่งข้างหลังเป็นหนึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นหนึ่งคูณหนึ่งโดยที่หนึ่งตัวหน้ามาจากอันนี้หนึ่งตัวหลังมาจากอันนี้นะครับ สังเกตนะ เห็นปะออกมาเป็นสองคูณสองเห็นปะ ตามลำดับเนาะ อ่ะมาดูนี่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้คูณกันได้เพราะอะไร เพราะโบกี้ที่เชื่อมกันเนี่ยมันเป็นสามทั้งคู่อย่างเงี้ยเชื่อมกันคูณกันได้มิติสุดท้ายปลายทางออกมาเป็นยังไง ตัวหน้านี่ก็มันเป็นเลขสอง ตัวหลังนี่ก็จะมาเป็นเลขสี่เห็นปะตามลำดับนะครับพอคูณเสร็จปั๊บมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนาะอันนี้ให้รู้ไว้ก่อนเป็นเบสิกหรือว่าเป็นพื้นฐานนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู เขาอธิบายเหมือนกันต่อจิ๊กซอว์นะครับก็คือเขาอธิบายว่าข้างหน้าเนี่ย กับข้างหลังเนี่ยมันคือปลายทางคือหน้ากับหลังของโบกี้ที่เชื่อมกันโบกี้จะเชื่อมกันได้เลขสามก็ต้องเหมือนเลขสามอย่างที่ครูอธิบายไป นะครับ ในชีตเขามองเป็นจิ๊กซอว์แต่ครูมองเป็นรถไฟ นะครับ ทีนี้ถ้าเมทริกซ์เขาสั่งให้เราคูณแล้วมันคูณไม่ได้แล้วก็แค่ตอบว่ามันไม่มีคำตอบเพราะมันคูณไม่ได้ แต่ถ้าคูณกันได้เนี่ยต้องมาลุยกันต่อ นะครับโดยที่ค่อยๆหาผลลัพธ์ทีละตัว ใจเย็นๆยังไม่ต้องงง อ่ะก็อันดับแรกเรามาเช็คก่อนอันเนี้ยกี่แถว ตืดๆสองแถวกี่หลัก สามหลักเขาจึงเขียนว่าตัวหน้าเนี่ยเป็นสองคูณสามนะครับมาจากแถวคูณหลัก นะครับตัวหลังในกี่แถวลูกนับหนึ่ง สอง สามแถวกี่หลักหนึ่ง สอง สามเป็นสามคูณสามอย่างนี้คูณกันได้ไหมตอบคุณดิ คูณกันได้ไหม คูณได้เพราะว่าตัวเชื่อมเป็นอะไร เลขสามเหมือนกัน ปลายทางมาเป็นอะไรด้วยเป็นมิติสองคูณ สาม ตามลำดับ นะครับ ใช่ไหม ทีนี้เวลาหาเนี่ยนึกภาพตามก่อนปลายทางมันเป็นสองคูณสามมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมสองแถวกี่หลักสามหลักเห็นไหมสองคูณสามข้อสังเกตด้วยสองคูณสามนั่นแหละหกมันก็จะสมาชิกก็จะมีหกตัวเหมือนกัน นะครับก็คือ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สาม เอ หนึ่ง สี่ ไม่ใช่ เอ สอง หนึ่ง เอ สอง สอง เอ สอง สาม เอ สอง สาม เอ สอง สาม เนี่ยหมายถึงอะไรสมาชิกของเมทริกซ์ A แถวอะไรแถว แถวสองหลัก สามใช่ไหมแถวที่สองหลักที่สามเห็นปะ นะทบทวนนะสัญลักษณ์นี้เคยสอนแล้วนะครับทีนี้คำถามคือคู่ขาเวลาเราหา เอ หนึ่ง หนึ่ง เนี่ย มันคือแถวอะไรแถวหนึ่งหลักหนึ่งทำยังไง นะครับ อ่ามาดูวิธีการทำ ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง โอ้โหเขาเขียนอะไรเยอะแยะเนี่ย ดูชีทแล้วงงไหมอ่าดูกันก่อน ดูชีทแล้วงงไหม หนูตั้งสตินะ หนูยังไม่ต้องงงนะ หนูยังไม่ต้องงงหนูกลับมาดูหน้าเมื่อกี้กับครูก่อน สมมุติว่าครูจะคูณใช่ปะ คู่นี้ ครูอยากหา A หนึ่ง หนึ่ง ก่อน เอ หนึ่ง หนึ่ง หายังไง หนึ่งตัวแรกคือแถวหรือหลักนะ ช่วยครูอีกทีหนึ่ง หนึ่งตัวแรกคือ หนึ่งตัวแรกคือ แถวหนึ่งตัวที่สองคือ หลักใช่ปะ ก็คือแถวหนึ่งหลักหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆ หนูพิจารณาแถวที่หนึ่งอยู่ไหน แถวดูจากตัวหน้า หลักดูจากตัวหลังเห็นปะแถวหนึ่งหลักหนึ่ง แถวที่หนึ่งคือเลข สองลบหนึ่ง แล้วก็สอง หลักหนึ่งเป็นไง หลักหนึ่งเป็น สีเหลืองสีเหลืองหลักหนึ่งคือ หนึ่งนะครับ แล้วก็อะไร ศูนย์แล้วก็ลบ หนึ่ง สังเกตนะครูเอามาเขียนไล่ตัวใช่ปะ แล้วครูก็จับเขามาทำไมกัน คูณกันใช่ปะ ก็ได้อะไร สองลบศูนย์ลบสองตอบศูนย์ซึ่งมันจะตรงกับอันนี้นี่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 ของหน้าถัดไปนะ เข้าใจเดี๋ยวไหมหนูดูของครูเข้าใจก่อนแล้วหนูจะไปทำหน้าถัดไปไม่ยากเลยนะครับใจเย็นนะ อ่ะตัวแรกผ่านไหม อ่ะตัวแรกหนูพอดูเอาเองนะทีนี้ครูจะเลื่อนนิดหนึ่งนะครับ ถ้าครูอยากได้ A ครูอยากมาแถวสองหลักหนึ่งนะครับ A สอง หนึ่งพูดง่ายๆคือคนนี้คนนี้แล้วนะ ครูขยับมาดูคนนี้นะ A สอง หนึ่งครูต้องขยับมาแถวสองแล้วครูก็ใช้หลักหนึ่งเหมือนเดิม อ่ะหนูดูสีเทาไปเลยแถวสาม หนึ่ง ลบหนึ่งใช่ปะ เห็นไหมสีเทาสีเทาดูสีเทาก่อน ดูแถวจากตัวหน้าก่อน สามหนึ่งลบหนึ่งนี่สาม หนึ่งลบหนึ่ง ทีนี้เราอยากได้แถวสองหลักหนึ่งเราก็ต้องใช้สีเหลืองเป็นหลักที่หนึ่งซึ่งมันอยู่หลักที่หนึ่งอยู่แล้วอันนี้หลักหนึ่งหลักสองหลักสามนะอีกทีหนึ่งพอไปหลักหนึ่งเราก็เขียนอะไรหนึ่ง ศูนย์ลบ หนึ่งตามลำดับได้อะไร อ่ะคิดเลขสามคูณหนึ่งได้ สาม หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้บวกหนึ่งตอบ สี่นะครับ ขออนุญาตใส่สีให้เรียบร้อยนะครับ พอได้ไหมได้ concept ไหมอ่ะทีนี้หนูลองหาเองก่อนอ่ะกดหยุดตรงนี้เลยกด pause เลย หนูหาไอ้สี่ตัวที่เหลือตรงนี้ตอนนี้เราได้สองตัวแล้วนะเราได้ เอ หนึ่ง หนึ่ง กับ เอ สอง หนึ่ง แหละหนูหาไอ้สี่ตัวที่เหลือตรงนี้ทดเลยทดข้างล่างเนี่ยมันมีที่อยู่แล้วเนี่ย pause เลยนะหนึ่งสองสามหยุด อ่ะสมมติว่าทำเสร็จแล้ว หนูมาหา เอ สอง สาม มาครูทำไง แถวอะไร แถวที่ สองแถวสองรู้จักเมทริกหน้าหรือเมทริกหลัง รู้จักเมทริกหน้า ทีนี้ เอ สอง สาม ไอ้สามเนี่ยคือหลักแต่เป็นหลักของเมทริกหลังนะครับครูก็ขยับสีเหลืองสายตาเราก็มองให้ถูกแถวสอง หลักสาม เวลาคูณจริงหนูไม่ต้องมานั่งเขียนแบบนี้นะครับหนูคูณอย่างนี้เลยครับสามคูณสองลบสองได้ลบ หกหนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณสองได้ลบ สองทันครูไหม ถ้าไม่ทันกอดูนะ อีกทีนะลูกสามลบ สามคูณลบสองได้อะไรนะลบอะไร ลบหกคูณเริ่มย่อแล้วนะ หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบ หนึ่งนะครับลบหนึ่งคูณสองได้ลบ สองเพราะฉะนั้น a สอง สามตอบ ลบ เก้าเห็นไหม แค่นี้เองลองไปใช้เทคนิคนี้ดูกับทุกตัวนะครับเธอจะได้เมทริกซ์คำตอบเป็นแบบนี้ครับไปดูเฉลยกัน นี่เขาหาทั้งหกตัวเนาะ สรุปคือคูณกันแล้วได้แบบนี้นะครับ นี่ นะครับย้ำอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูนะ เลขศูนย์ข้างหลังเนี่ยมันคือแถวหนึ่งหลักหนึ่งเขาเกิดจากคู่นี้ครับแถวหนึ่งหลัก หนึ่งเวลาคูณไปแล้วนี่อ่ะสองคิดตามครูลบหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองตัดกันปั๊วปะตอบ ศูนย์ทันไหมครับ ตัวที่สองคือแถวหนึ่งหลัก สองอ่ะแถวหนึ่งเหมือนเดิมหลักต้องเปลี่ยนเป็นหลักสองเนาะ ดูนะแถวที่หนึ่งหลักที่สองเห็นปะก็คือแถวหนึ่งหลักสองก็คือตรงนี้เลขเก้า นะครับจับคู่กันสองคูณสองได้สี่ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง สองคูณสามได้บวกหกคิดเลขครับ เก้า ง่ายไหม ไปตัวนะตัวที่สาม มันอยู่แถวอะไรเนี่ยดูก่อนมันอยู่แถวหนึ่งหลักสามครูก็โยกให้ถูกอันนี้แถวหนึ่งถูกแล้วต่อไปก็ต้องเป็นหลักที่สามครูก็โยกแบบนี้ เห็นไหมจับคู่คูณกันครับสองคูณลบสองได้ลบ สี่ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งเป็นบวกหนึ่ง สองคูณสองได้บวกสี่ สี่กับลบสี่หารก็ตอบหนึ่ง เห็นปะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะ อ่ะ ไปให้หมดทุกตัวเลยแล้วกันอันนี้แถวสองหลักหนึ่งครูก็ล่างแถวสองหลัก หนึ่งเห็นปะ แถวสองหลักหนึ่งแถวสองหลักหนึ่ง นะครับ คูณกันสามคูณหนึ่งได้สาม หนึ่งคูณศูนย์ได้บวกศูนย์ลบคูณลบเป็นบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับไปใกล้เสร็จแล้วแถวสองหลักสองครูขยับหลักสอง แถวที่สองหลักที่สองนะครับ คูณกันสาม สอง หก หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่งนะครับลบหนึ่งคูณสามได้ลบสามคิดเลขก็ได้ สี่ นะครับตัวสุดท้ายลบเก้ามายังไงแถวสองเหมือนเดิมเป็นหลัก สามนะครับสามคูณลบสองได้ลบหก หนึ่งคูณลบหนึ่งได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองก็ได้ลบ เก้าง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปลุยกัน part ที่สี่คือแบบฝึกหัดกันเก่งมากๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ